ทุกคนรู้ไหมตอนนี้เนี่ยเราเข้าโปรแกรมฝึกนะกับแชมป์โลกเพาะกายวันนี้ไม่มีการจ้างใดๆฉันเนี่ยจะพูดด้วย inner ของฉันอย่างเต็มเปี่ยมก็คือถ้าเราล้มเนี่ยมันจะโทรศัพท์นะคะไปหา emergency number ทันทีเลยอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย Samsung Health ตรงเนี้ยคือประเสริฐมากและเป็นแบรนด์ที่สามารถที่จะกดออกไปข้างหน้า home ได้ ทุกคนรู้ไหมตอนนี้เนี่ยเราเข้าโปรแกรมฝึกนะกับแชมป์โลกเพาะกายนะทุกคนไม่ใช่แค่แชมป์เมืองไทยนะแชมป์โลกนะพี่ตูนวีแกนนี่นะคะแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะเรื่อง weight training เรื่อง cardio อะไรเงี้ยมันก็จะมีไอ้ smart band แบบในมือนะดุดเนี่ยนะมันแบบสำคัญมากก่อนนั้นเนี้ยไม่สนใจรีวิว smart band ก็ออกกำลังกายเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตอนนี้นะโอ้โหละเอียดยิบเพราะได้ดูออกหมด cardio โซนอะไร average ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นอนกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคือเรารู้หมดเลยทุกคนแบบอย่างดีมากๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูรีวิว Galaxy Fit 3 กันซึ่งเราบอกก่อนว่าวันนี้ไม่มีการจ้างใดๆนะคะฉันเนี่ยจะพูดด้วย inner ของฉันอย่างเต็มเปี่ยมนะเดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่า Galaxy Fit 3 มีอะไรน่าสนใจบ้างท่านคุณพร้อมกันแล้ว intro มา เราเนี่ยถูกถามคำถามว่าพี่ดูแลตัวยังไงเนี่ยช่วงวันนี้เยอะพอๆกับพี่ครับมือถือรุ่นอะไรดีครับเลยอะซึ่งเยอะมากๆอันนี้เป็นเรื่องที่แสดงว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันมีคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดผลลัพธ์ที่ดี ช่วงนี้มันชื่อว่า Galaxy Fit 3 ใช่ไหมก่อนหน้านี้นดุจไม่เคยใช้ Smart Band แบบจริงจังมากสักเท่าไหร่คือก็ใช้อะแต่ว่าไม่ได้ใช้มันในการออกกำลังกายเยอะจะใช้มันในการแจ้งเตือนใช้ดูเวลาดู heart rate ดูทำไมก็ไม่รู้ไม่ออกกำลังกายใช่ไหมเข้าใจปะคราวนี้พอการออกกำลังกายมันมีผลปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยนะบอกเลยนะว่าไอ้ smart band พวกนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากกับคนออกกำลังใครที่ต้องการออกกำลังกายเนี่ยคุณต้องเช็คเลยว่าคุณเดินโซนอะไรอยู่วิ่งโซนอะไรอยู่อันนี้สำคัญมากๆเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูใกล้ๆว่าเขาทำอะไรได้บ้างแบบละเอียดยิบตั้งแต่เนี่ย Galaxy Fit 3 ยันในมือถือเลย Samsung Health Wearable ทำอะไรได้บ้างไปดูค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Galaxy Fit 3 กันดีกว่านะครับขอไม่ออกเสียง ending sound ได้ไหม Fit 3 เรียกอะไรดี Fit 3 โอเคไหม Galaxy Fit 3 เนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่จริงๆแล้วถ้าต่อจากรุ่นแล้วเนี่ยห่างมานานมากๆแล้วก็หน้าตาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเราเห็นว่าแบรนด์อื่นมันทำมานานแล้ว Amazfit Amaz อะไรเงี้ยมันเยอะแยะไปหมดอะนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ดังนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นซัมซุงอย่างนี้เพราะส่วนใหญ่จะเห็นเป็น watch เป็นอะไรในแนวนี้ใช่ไหมนะคะแต่ให้ดูอย่างแรกก่อนเลยอย่างแรกนะว่ามันแตกต่างจากพวก smart watch ต่างๆที่เราซื้อมาก็คืออย่างแรกเลยคือเป็น Type C นี่อันนี้แหละมันเลยแปลกนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องชาร์จกับหัวที่เป็น Type C เท่านั้นถ้าเกิดคุณมีอะแดปเตอร์อื่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่รองรับซะทีเดียวส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นแบบของมันโดยเฉพาะจริงๆแล้วเราว่านะหนึ่งสิ่งที่ smart band ควรทำนะจากที่เรารีวิวมาหลายรุ่นนะเขาควรทำตรงนี้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดทุกยี่ห้อนะอย่างอันเนี้ยไปเสียบกับยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้นะยี่ห้ออื่นมาเสียบกับอันนี้ก็ไม่ได้กลายว่าถ้าเวลามันหายขึ้นมาเนี่ยมันลำบากมันควรจะมีมาตรฐานเดียวกันสักทีเหมือน USB Type C ทุกคนเห็นด้วยไหมเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยมาเลยนะว่าควรจะมีพอร์ตแบบเดียวกันสักทีอ่ะโอเค ดังนั้นบอกก่อนว่าพออีกข้างหนึ่งเป็น Type C เนี่ยก็จะต้องใช้กับอะแดปเตอร์ที่ตัวเต้ารับเนี่ยเป็น Type C เหมือนกันเข้าใจใช่ไหมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะทุกคนนี่คือ Galaxy Fit 3 นะคะ สิ่งที่เราจะต้องบอกก่อนก็คืองานเนี่ยดีมากๆนะคะ สายต่างๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะกลายเป็นสายแบบนี้ สายแบบนี้เนี่ยจริงๆถามว่าเราชอบไหม เราชอบตรงที่มันดูสวย แต่ไม่ชอบเวลาที่เราเนี่ยจะต้องใส่เขาแน่นๆ เวลาเรารัดเขาแน่นนะหรือว่าเรา strap เขาเนี่ยที่แบบจะให้มันแบบเข้ามาลึกหน่อยเนี่ยให้มันแน่นเพื่อที่จะติดเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าเวลาที่เราจะยัดกลับเข้าไปตรงเนี้ยมันติดเนื้อเราเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันยากขึ้นนะเราเกิดเราใส่หลวมเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเพราะมันหลวมไงเห็นปะมันก็จะง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรารัดแน่นนิดนึงเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่จะทำให้มันแบบมีความแบบยัดเข้าไปอะยากนิดนึงนะติดเนื้อหน่อยอยู่ที่ว่าแน่นแค่ไหน อันนี้อยู่ที่คุณถ้าขึ้นไปอีกอันนึงเนี่ยรับรองได้จะเห็นภาพแล้วนะแต่มันก็จะเก็บสายให้เราเนี่ยเรียบร้อยแบบนี้ อันนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าจะชอบไม่ชอบนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยพอเราปัดฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันคือการแจ้งเตือนต่างๆนะอย่างพี่ตูนวีแกนเนี่ยทักนดุจมาใช่ไหมฮะนดุจสามารถ reply ข้อความสำเร็จรูปเนี่ยกลับไปได้ เช่น yes yes please okay no thanks อะไรเงี้ย อันนี้ทำได้นะคะแล้วก็จะไป manage on phone อีกก็ทำได้เหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นการใช้งานที่ดีนะคะแล้วก็ปัดเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันก็จะ back กลับมาแบบนี้จึ๊กนะคะแบบ back กลับมาอย่างนี้โอเคไหมแล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าเรานอนยังไงแบบไหน message ต่างๆนะคะคำถามที่คุณอยากจะรู้อีกก็คือ ถ้ามีคนโทรศัพท์เข้ามาจะรับได้ไหมคำตอบคือรับไม่ได้นะคะได้เพียงแค่วางสายกับส่งข้อความ quick reply กลับเท่านั้น เข้าใจใช่ไหมนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องบอกให้ทราบนะคะ ปรับไปทางขวาก็จะเจอกับหน้าพวก card ต่างๆ ที่เราเซตเอาไว้ อย่างนี้ก็คือเดินไปแล้วกี่ก้าวหัวใจเต้นเท่าไร พลังงานยังไงนอนแบบไหน แต่เมื่อคืนมันดูไม่ได้ใส่นอนนะ เผาไปแล้ว 401 แคลอรี่นะคะ ระยะทางเท่านี้ อันนี้ก็คือแบบเบื้องต้นง่ายๆ ต่อมาเป็น workout นะคะ workout ก็คือการออกกำลังกายนะคะ walking bike หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เซตแบบที่เราต้องการได้นะคะว่าเราอยากจะเอามันแบบไหน target แบบไหนอยู่ในหน้า workout screen หรือเปล่าแคล อันนี้เราให้เป็นความรู้แล้วกัน สมมติว่าคุณลดวันละ 500 แคลนะคะ5วันก็ 2,500 ไป cheat day กินไป10,000จบนะ ไอ้5วันที่ทำมาพังนะคะ ก็เนี่ยมี circuit training เท่าไหร่ มี walking เท่าไหร่ อะไรเงี้ยอ่ะโอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวเนี้ยง่ายๆนะคะ sleep นอนยังไง จริงๆอ่ะมันจะมีเวลานอนแหละ แต่เมื่อคืนไม่ได้ใส่นอน แต่เดี๋ยวเราเปิดดูใน Samsung Health ได้นะคะ อันนี้จะเป็นปฏิทินนะดูเซตไว้ว่าวันไหนแบบแจ้งเตือนมาได้มี two events นะคะแล้วก็อันนี้การออกกำลังกายของเรานะคะ 10โมง14ถึง 10โมง45 average BPM อยู่ที่ 133 นะอันนี้เป็นโซน 3 นะคะออกกำลังกาย อาหารใส่ได้ อาหารเนี่ยใส่แต่ตรงนี้ง่ายหน่อยก็จะแบบ breakfast ใส่ไปเลยว่ากี่แคลอรี่ทั้งหมดจะไปอยู่ใน Samsung Health ทั้งหมดนะคะสามารถเซต Samsung Health เนี่ยขึ้นมาได้ทั้งหมดเลยว่ากินเท่าไหร่เท่าไหร่ breakfast หรือว่า lunch dinner หรือว่าจะเป็น snack อะไรเงี้ยเพื่อที่จะคุมแคลอรี่ของเราเนี่ยไม่ให้เกิดนะคะเนี่ยคุมแคลอรี่ของเรา แล้วก็อันนี้เป็นปฏิทินแบบรายวันแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะโอเค Cycle Tracking ก็คือการปั่นจักรยาน แล้วก็สามารถ add tiles เพิ่มขึ้นได้อีกนะคะว่าอยากจะได้อะไรตรงนี้นะคะ Media Control Step Stress Water หรืออะไรเงี้ย อันเนี้ยเราสามารถทำจากตรงนี้ได้เลยนะคะลากข้างบนลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการปิดนะคะ การตั้งค่าต่างๆ always on display หรือว่าจะเป็นตัวของเสียงนะคะปิด เดี๋ยวเราปรับนะคะ display เนี่ยนะคะเราสามารถปรับได้นะคะความสว่างสูงสุดเนี่ย อันนี้ถือว่าดีมาก เป็น smart band ที่เวลาที่เราแบบปรับแสงสุดเนี่ยสู้แสงแดดได้ค่อนข้างดีมาก อันนี้เป็นเรื่องที่ดีงามมากนะเราก็สามารถปิด adaptive brightness แบบนี้ได้นะคะ เปิด always on display แบบนี้นะคะ ก็คือให้นาฬิกาเนี่ยเปิดตลอดเวลา ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาให้หลุดออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสักพักนึงเนี่ยมันจะ drop ลงเห็นตัวเลขบางๆ จางๆ อันนี้เขาเรียกว่า always on display นะคะ อันนี้เป็นหน้า default ของเขาเลยนะ เราว่ามันสวยดีก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไร จะเห็นว่ามีแบตเตอรี่บอก มีค่าหัวใจบอก แล้วก็มีstep นะฮะหรือว่าการเดินนะคะสำหรับคนที่คิดว่าเดินวันละ19,000แล้วไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะว่า cardio หัวใจเราเนี่ยจะไปไม่ถึงนะคะนั้นจะต้องมากกว่าการเดินก็คือต้องออกกำลังกายด้วย มี Samsung Health นะครับ Samsung Health เนี่ยจะบอกเราหลายอย่างมาก แต่จริงๆอ่ะเราว่านาฬิกามันเป็นแค่เหมือนตัวส่งตัวกลางในการรับข้อมูลไป จริงๆถ้าอยากจะดูdetail ละเอียดเนี่ย Samsung Health จะช่วยได้นะฮะมี Find My Phone ว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหน อันนี้ดีมาก แต่นะคะเราอยากให้มีฟังก์ชันที่โทรศัพท์หาไอ้นาฬิกาได้ นาฬิกาเนี่ยไม่มี นะคะไม่มีตัวของลำโพงเลย จึงไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้ คือเรากดไอเนี่ยหาไอเนี่ยก็ไม่ได้ ฟังเพลงก็ไม่ได้ อันนี้แค่ควบคุมเพลงนะ อันนี้เสียงออกจากตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Media Controller จากตรงนี้ไปนะคะ ดังนั้นรุ่นต่อไปถ้ามีลำโพงนิดเดียวเอามาอย่างน้อยเอาไว้หาว่ามันอยู่ไหน จะดีมาก เพราะว่าเรามีsmart band หลายอัน ส่วนใหญ่จะหาได้ด้วยการสั่น ต่อให้หาได้ก็ยังเป็นแค่การสั่น ทุกคนใช่ปะแล้วสั่นอ่ะสั่นไปเถอะจะได้ยินไหมละชาตินี้นะคะดังนั้นเราคิดว่าใน gen ต่อๆไปควรจะมีเสียงออกมาด้วยตุ้ริงตุ้ริงตุ้ริงแค่นั้นก็พอนะคะไม่ได้อยากจะมาฟังเพลงอะไรอยู่แล้วเนาะมี stopwatch calculator นะคะแล้วก็ camera remote ตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของภาษาเนี่ยจริงๆแล้ว มันมีหลายภาษานะคะ แต่ว่า อันนี้เราเซตเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้เฉยเนาะส่วนจุดขายสำคัญของเขาก็คือ fall detection นะคะ fall detection ก็คือการตรวจสอบการล้มนะคะตรวจสอบการล้ม จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า safety and emergency นะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะจะมีข้างล่างเลยว่าจะมี hard fall detection ก็คือถ้าเราล้มเนี่ยมันจะโทรศัพท์นะคะไปหา emergency number ทันทีเลยนะคะเราจะเปิดไว้ก็ได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยใส่พวก contact ต่างๆ เราก็ไปใส่ใน โทรศัพท์ได้นะคะเราแจ้งเลยว่านี่คือจุดขายสำคัญเลยคือมี hard fall detection นะครับเป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ Smart Band ตัวเนี้ย Galaxy Fit 3 เนี่ย คนสนใจเยอะแล้วก็น่าซื้อเยอะมาก ๆ โอเคไหมคราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง Samsung Health ในเครื่องกันบ้าง นี่ก็คือหน้าจอของ Samsung Health นะคะ ทุกอย่างที่นาฬิกาเก็บข้อมูลได้เนี่ย เราจะสามารถดูในนี้ได้ แล้วก็ปรับอะไรได้หลายอย่างมาก อย่างเช่น วันนี้เดินไปแล้วนี่แล้ว วันนี้เรา elliptical trainer ไปก็คือวิ่งตัว elliptical กับตัววิ่งวิ่งอย่างนี้นะคะ การบอกต่างๆของเขาเนี่ย หน้าตาของเขานะคะ UI ของ Samsung Health เนี่ยก็จะมีแค่นี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวชาร์ตเนี่ยเราบอกเลยว่าถ้าเป็นหัวเว่ยเนี่ยจะมีแกน x แกน y ให้เราดูด้วยว่าไอ้ขีดตรงเนี้ย heart rate อยู่เท่าไหร่ ถามว่าตัวนี้ดูได้ไหมดูได้ แต่ต้องแตะเอาแบบนี้ นะคะ แตะเอาแบบนี้ อันนี้เป็นวันแรกเลยที่นดุจพยายามวิ่งให้อยู่ในโซน 3 นะคะ โซนแอโรบิก ปกตินดุจจะวิ่งโซน 5 ตลอด อันนี้ก็จะวิ่งอยู่โซนที่ 3 นะ heart rate zone เนี่ยเห็นไหมอยู่ที่แอโรบิก ปกตินดุจวิ่งเนี่ย ตรงนี้เราหมดเลยนะคะหรือบางทีก็แบบ maximum เลยโซน 5 เลย 167 168 อะไรเงี้ย เหนื่อยมากนะคะ อากาศเท่านี้เท่านี้ คือเราว่าตัวเนี้ยสำหรับเรานะ เขาก็ยังไม่ได้บอกแบบละเอียดมากสำหรับเรานะ คือละเอียดระดับที่ดี แต่ว่าอาจจะต้องมีแบบค่าอีกหลายอย่างที่จะต้องขึ้นมานะคะ แต่โดยรวมเพียงพอไหมกับคนทั่วไป พอ เราก็จะรู้เลยว่าเนี่ยวิ่งแรกๆหรือวิ่งวิ่งไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยสัก5นาทีเนี่ยไปโกหกโค้ชก็ไม่ได้ 5 นาทีแรกก็วิ่งไปวิ่งทอดน่องไปอะไรเงี้ย รู้หมดนะคะ อย่าได้หาทำว่าจะหลอกเขาได้นะคะ หลอกเขาไม่แน่นอน แล้วก็มีตรงนี้นะคะ daily activities ขึ้นมาว่าแบบวันนี้เราทำอะไรใช่ไหมวันที่ 11 เราทำอะไรนะเขียวๆขึ้นมา เดินไป 6,788 ก้าว อันนี้ก็ดี step เดินกี่โมงถึงกี่โมง นะฮะ active time ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ก็ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้นะคะ ก็สามารถดูเป็นลายแบบเนี่ยเป็นปฏิทินอย่างนี้ได้นะฮะ เราใช้วันแรกคือวันที่ 9 ซื้อมาวันแรกวันที่ 9 <laughs> ใช้มายังใช้มาไม่กี่วัน แต่ว่าก็พยายามไปออกกำลังกายเนี่ยทุกวันนะฮะ total burn calorie burn ไปแล้วเนี่ย1,470 แคลอรี่อะไรเงี้ย คือแบบโหดมากนะ มันจะโหดอะไรกันขนาดนั้น คราวนี้สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่าเราว่า UI ของ Samsung Health เนี่ยสำหรับเรานะ มันจะดูเป็นรายวันง่าย แต่ถ้าดูแบบเป็นรายเดือนเป็นอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้มีปุ่มที่ทำให้เรากดแล้วรู้สึกว่า เออ มันง่ายว่ะที่เราจะดูว่าเดือนนี้เราทำอะไรไปบ้าง แบบเป็นรายเดือนอ่ะ เข้าใจใช่ไหม มันจะไม่มีสรุปแบบ รายเดือนอีกแบบนึงเนี่ยมันคือสรุปรายเดือนจะเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ คือเหมือนเราว่าภาพของเขามันน่าจะดูแล้ว ดูง่ายกว่านี้สำหรับเรานะ ดูง่ายกว่านี้สำหรับเราควรจะเป็นอย่างนั้น คราวนี้มาดูส่วนที่เราชอบมากก็มีเรื่องของ together อันนี้จะเป็นการ create challenge ขึ้นมาว่าเราอยาก challenge อะไร ตอนนี้มีคนจอยพวกโปรเจกต์นี้ไปเกือบล้านคนแล้ว เยอะมากนะ อันนี้ข้ามไป fitness ที่เราได้พูดไปตอนแรกว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร หมายถึงว่าวันนี้ฉันจะ body weight อะไรเนี่ย เขามีการสอนโปรแกรมต่างๆ ให้กับเราใช่ไหมคะ โปรแกรมเนี่ย weight loss ใช่ไหม dumbbell exercise with your friends นะฮะ เป็นโปรแกรม detail ขึ้นมา โปรแกรมนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ Add โปรแกรมเข้าไปได้เนี่ยอย่างเราเข้ามาเงี้ยโปรแกรมก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยสอนเราก่อนว่าเราจะใช้ dumbbell press แบบไหนก่อนเนี่ยอันนี้เห็นไหมว่า1นาที30วิเราใช้ dumbbell press แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย Samsung Health ตรงเนี้ยคือประเสริฐมากดีมากเพราะว่าจะให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้แบบง่ายขึ้นเยอะมากเนี่ยเราก็มีโปรแกรม detail ใช่ไหมเราก็เลือกไปอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ กดเนี่ยตรงจุดเนี้ยจุดที่เป็นรูปคนเนี่ยเห็นไหมจึ๊กเข้าไปเนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่าคุณต้องทำอะไรเป็นไงสุดยอดไหมเนี่ยคือสิ่งที่ Samsung Health เนี่ยสำหรับเรานะเหนือคนอื่นก็คือมีการใช้พวกนี้เข้ามาแล้วก็มี นี่ด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นเพลง meditation ก็คือแบบ ให้เราหายใจแบบอะไรนะทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเราได้นะคะ นี่ มันจะเป็นเสียงมาอย่างนี้ ทุกคนได้ยินไหม อันนี้เขาเรียก นะ
Hey there, my name's Chibs Okereke.
ธรรมชาติบำบัด
Tonight we're going to do something called progressive muscle relaxation.
โอเคเขาบอกว่าวันนี้เราจะไปทำ muscle relax กันนะอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ พอตอนกลางๆอ่ะ ก็ไม่มีแล้ว
And as we inhale,
เนี่ยค่อยๆ ทำเอาดูดิ
I invite you to tense all the muscles in your feet,
พอตอนกลางๆก็จะมีเนี่ย ค่อยๆพูดใช่ไหม
scrunching them up
มี music นะอันนี้ music
that you're tensing
เห็นปะ
and letting go.
ฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร
Goal.
ยิ่งหลับง่ายเลยฟังไม่รู้เรื่องสมมตินะอันนี้เขาก็บอกว่านี่มันช่วงเป็น muscle relaxation นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นช่วงแบบ muscle relaxation นะคะก็ช่วยคุณแบบ คลายเครียดได้อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ Samsung เนี่ยไปใส่เข้าไปแล้วทำให้เรารู้สึกว่าโหมันดีว่ะอะไรเงี้ยนะส่วนเรื่องของการนอนนะคะตัวนี้เนี่ยอันนี้คือการนอนใช่ไหมตัวนี้นะคะ ก็จะมีสกอร์มาอย่างที่ดูเด่นนอนไป6ชั่วโมง44ใช่ไหมคะนอนไปตอนตี 2:35ตื่นมา9:19อย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเรานอนแบบไหนมี sleep cycle อย่างไรบ้างนะคะ sleep stage ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นตื่นกี่ครั้งนะตื่นทั้งหมดกี่ครั้งเรมกี่ครั้งใช่ไหมคะแล้วก็นอนเบาๆกี่ครั้งนะคะหลับลึกหลับฝันฝันอะไรเงี้ยเนี่ยหลับลึกประมาณนี้แล้วก็blood oxygen ในระหว่างที่นอนนะคะ จะเห็นว่าช่วงตี 4จนถึง7โมงนี่ของนดุจไม่ค่อยดีเลยลงมานะคะลงมาแต่ถ้าว่าต่ำกว่าเส้นนี้ไม่ได้นะคะต่ำกว่าเส้นนี้คือ90คือถ้าต่ำกว่าเส้นนี้อันตรายนะแต่อันนี้ก็ปิ่มอยู่นะ มาชนอยู่เหมือนกันนะในช่วง7โมงแสดงว่าอาจจะหายใจไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็มี snoring data นะคะตัวนี้ก็คือเป็นการตรวจการกรนก็จะเห็นว่านดุจไม่ได้กรนเนาะก็จะเป็น no snoring data ดังนั้นใครนอนนดุจก็จะช่วงนี้ก็จะสบายเมื่อก่อนก็มีนอนกรนนะแต่ตั้งแต่ออกกำลังกายคุมอาหารอะไรปุ๊บเนี่ยการกรนมันก็หายไปอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะจริงๆอีกนาฬิกาหนึ่งที่หนูใช้โหฟิตวันนั้นสนุใส่สองข้างเลยเดี๋ยวมารีวิวเทียบให้ก็ไม่มี snore ทั้งคู่นะคะคือไม่มีการกรนทั้งคู่เลยเหมือนกันโอเคดังนั้นอันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่า Samsung Health เนี่ยก็จะใช้งานอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้งานสำหรับเรานะ UI น่าจะใช้งานง่ายกว่านี้ในการกดออกมาเป็นเดือนเป็นสรุปอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบไปหลบๆซ่อนๆเป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยมันน่าจะมีกราฟิกอะไรที่มันดูแล้วตื่นตาตื่นใจนี้สักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเก็บ detail ต่างๆก็โอเค เดี๋ยวพูดถึงตัวนาฬิกานิดนึงนะคะเวลาเรา workout เนี่ยหรือเวลาเรากดออกกำลังกายเนี่ยนะคะอันนี้เป็นการออกกำลังกายสมมติเราออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมคะก็จะมีว่าเดินเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ pace เท่าไหร่อันนี้เป็นการวิ่งนะแคลอรี่เท่าไหร่ average speed เท่าไหร่ และเป็น band ที่สามารถที่จะกดออกไปข้างหน้า home ได้ ในขณะที่ band อื่นเนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราจะกดออกมาข้างหน้าเนี่ยไม่ได้นะคะอันนี้มันกดออกมาข้างหน้าเนี่ยได้เห็นไหมแล้วข้างล่างมันยังวิ่งอยู่เห็นไหมดีมากแล้วเรากดเข้าไปสามารถทำได้ถ้าเราจะหยุดมันอ่ะ เราลากนี้ออกมาแล้วก็ finish ได้แบบนี้นะก็จะเป็น track run แบบนี้นะไปดูได้อย่าง elliptical เนี่ยมันยังขาดอะไรไหมคือจริงๆอ่ะมันควรจะ set level ของความหนืดได้คือเครื่อง elliptical เนี่ยคือเครื่องที่เราเดินเดินอย่างเงี้ยเครื่องนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานกันทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมี duration calories นะคะ average heart rate maximum ตรงเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไม่มีตัวของการบอกว่าความหนืดดังนั้นแคลอรี่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราว่ามันวัดจากแค่อัตราการเต้นของหัวใจนะคะแล้วก็ความแบบเป็นเวลาเท่านั้นยังไม่มีความหนืดแต่ถามว่าแบรนด์อื่นทำได้ไหมทำไม่ได้นะยังทำไม่ได้เหมือนกันแต่ความเจ๋งของมันที่เราพูดไปว่าพอเราใช้งานพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเรากดออกไปทำอย่างอื่นได้นะฮะกดออกไปทำอย่างอื่นได้แบรนด์อื่นทำไม่ได้นะสำหรับนดุจเราใช้มาไม่กี่แบรนด์หรอกเราพูดตรงๆแต่อันเนี้ยดีจริงๆนะคะแต่เวลาที่เราจะหยุดการออกกำลังกายก็เหมือนกันกดปุ่มเนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเขาไม่ได้นะฮะกดค้างก็หยุดไม่ได้เห็นปะ เวลาหยุดออกกำลังกายคุณต้องปัดอย่างนี้อย่างเดียวแล้วถ้าเกิดว่าตอนนั้นนะคุณแบบมือเลอะเหงื่อเลอะน้ำอะไรมันอาจจะลั่นไปโดนตัวเนี้ยได้ซึ่งอาจจะทำให้เราคลาดเคลื่อนได้สำหรับเรานะมันควรจะให้ตัวเนี้ยทำได้ด้วยสำหรับเรานะทุกคนเห็นด้วยไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะคะในห้องอีกครั้งหนึ่งยังไงตัวเนี้ยสำหรับเรานะก็คุ้มค่ามากเพราะว่าทำอะไรได้หลายอย่างมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นฟีเจอร์การออกกำลังกายที่ทำได้มากคนอื่นนะแต่เป็นฟีเจอร์แบบพวกตอบนู่นตอบนี่หรือว่าอะไรอย่างนี้เราที่สำคัญอย่างหนึ่งลืมบอกเลยเราเทียบกับ Huawei Watch Fit นะ UI ตัวนี้ลื่นกว่าเยอะเร็วกว่าเยอะ refresh rate หน้าจอต่างเห็นๆนะคะใครที่แบบซื้อมาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า refresh rate หน้าจอมันเนียนตามากจริงๆอันนี้ทำให้มันดูแพงดูน่าใช้มากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะอ่ะไปสรุปกันในห้องค่ะ อ่ะเรียบร้อยเป็นไงบ้างทุกคนชอบกันหรือเปล่าเมื่อกี้เราก็จะบอกแล้วว่าเราวิ่งโซนอะไรโซนอะไรเมื่อกี้คุณวิ่งโซนอะไรนะ
โซนห้วยขวาง
โซนห้วยขวาง
แล้วก็แวะกินโคตรยำ
แวะกินโคตรยำอันนี้จะลดไขมันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะบ้าหรือเปล่าคือจะบอกว่าไอ้ smart band พวกนี้เนี่ยมันมีแต่ละตัวนะพอเรามารีวิวแบบลึกๆนะเราบอกเลยว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละอะไรนะคืออย่างหัวเว่ยดูใช้ด้วยใช่ไหมหัวเว่ยซัมซุงอะไรเงี้ยใช้หมดอ่ะไม่สนลูกใครอ่ะจะบอกว่าเออว่ะ มันเหมือนจะเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันอ่ะจริงๆฟีเจอร์เหมือนจะทำได้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันแต่ละตัวเนี่ยมีจุดที่ต่างกันมากๆเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรารีวิวอีกยี่ห้อหนึ่งด้วยก็คือหัวเว่ยใช่ไหม Watch Fit เนี่ยเราก็จะรีวิวด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองตัวถามเรานะมันมีจุดดีจุดเด่นต่างกันแต่ตัวเนี้ยมันก็เป็น smart band ตัวหนึ่งที่สามารถที่จะ reply message แบบสำเร็จรูปได้นะคะอันเนี้ยดีเพราะอีกเจ้าหนึ่งทำไม่ได้หลายๆเจ้าก็จะแบบดูแจ้งเตือนอะไรได้อันเนี้ยมันตอบกลับได้แม้ว่ามันจะเป็นสำเร็จรูปก็ตามอันเนี้ยดีเพราะตอนนั้นได้ดูขับรถอยู่ปุ๊บเนี่ยนะคุณทักมาพอดีเลยวันนั้นอะไอ้อย่างพี่ตอบ yes ไปจำได้ไหมนั่นแหละนาฬิกาตอบ นี่คือเราจะบอกว่ามันเป็นภาพที่รู้สึกว่าพอ Smart Band มันทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น มันก็ทำเราสนุกมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ชอบความละเอียดของ Samsung Health ที่ทำให้เราเนี่ยคิดอะไรไม่ออกก็เปิดเข้า Samsung Health วันนี้คือนดุจต้องทำท่าออกกำลังกายเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Hip Thrust Burpees หรือว่าอะไรสารพัดชื่อมันนะคะคราวนี้พอนดุจเนี่ยต้องมาทำเรื่อยๆแล้วมันเหนื่อยมันคิดไม่ออกอะ Samsung Health เนี่ยเขาก็มีท่าต่างๆจำลองให้เราดูแล้วก็ดูได้ว่าทำอะไรแบบเงี้ยสนุกดีเหมือนกันมีการ set goal ต่างๆนะคะได้มากมาย อันนี้ก็สนุกขึ้นเป็นการออกกำลังกายที่สนุกขึ้น แต่เราอยากจะท้ายทิ้งเอาไว้นิดนึงนะคะ ทิ้งท้ายอะไรเล่นคนเดียวด้วยไม่มีใครเล่นด้วยถ้ามีพิธีกรคู่มีคนตบไปแล้ว เลยอยากทิ้งท้ายนิดนึงว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่อันนี้ถ้าใครมาดูคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์อย่างหนึ่งที่เราจะบอกเลยว่าคุณตะบี้ตะบันวิ่งให้ตายเนี่ยมันจะไม่ได้หุ่นที่คุณต้องการ คุณต้อง weight training ด้วย ก็คือการออกกำลังกายที่มีแรงต้าน หรือจะเป็น bodyweight ก็ตามแต่ต้องทำควบคู่กันนะคะทำควบคู่กัน ยิ่งคุณวิ่งเยอะๆๆๆเนี่ยโอเคมันอาจจะตัวเล็กลงเรื่อยๆเพราะใช้ไขมันหรืออะไรก็ตามแต่แต่มันจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ โดยเฉพาะความ firm ความอะไรแบบนี้นะก็ต้องเพิ่มเติมขึ้นไปไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะยังไม่มี เขาเรียกว่าการจับในเรื่องของ weight training ที่ดูแล้วแม่นยำได้ว่าเรากำลังยกดัมเบลเท่าไหร่อะไรเนี้ยจะใช้การวัดค่าจากเวลา แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจเป็นหลักของ weight training เพราะมันไม่มีตัวนี้ก็เป็น other เนาะเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่ง smart band มันทำได้มากกว่านี้ก็คงจะดี แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันคือ smart band ไงด้วยราคาของมันคือ1,900พี่จะเอาจำกัดวงสวิงเลยปะล่ะเดี๋ยวนี้ smart watch มันแบบมันจะมีแบบที่ตีแบตมันจะรู้นะเราสวิงไปกี่ครั้งมันก็มีแต่นี่1,900มันก็เข้าใจได้นะฮะแต่เราแค่อยากให้อนาคตเนี่ยพวกกลุ่มของ smart band เนี่ยมีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ดูละเอียดขึ้นในการออกกำลังกายด้วยนะฮะถึงแม้ตัวนี้จะพอใช้ได้ก็ตามนะฮะถือว่าโอเคแหละดีเลยแหละแต่อยากให้ทำได้ดีกว่านี้แล้วก็ smart watch เองก็ควรจะล้ำไปมากกว่านี้ในฐานะของคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วใช้คำนี้ได้เต็มปากมากโอ้โหจะพูดเต็มปากมากออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งพวกนี้มันทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้น การจดบันทึกต่างๆ การเก็บ record ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสนุกกับมันมากขึ้นทำให้เราเห็นความพัฒนาของเรามากๆเลยทีเดียวว่าเรากำลังทำไปทางไหน progress เท่าไหร่มันเหมือนกับการแข่งขันกับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ และ Galaxy Fit 3 ก็เป็นเพื่อนคู่ใจอีกหนึ่งตัวที่นดุจเนี่ยใส่ไปออกกำลังกายเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรารอดูคลิปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นเร็วๆนี้แล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ โอยาสมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย